สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอรบ้านอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้ขอแนะนำนะคะสำหรับสาวๆนักศึกษานะคะหรือว่าใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะหารถผ่อนนะคะรถไว้ใช้งานผ่อนสบายๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นรถปีใหม่เลขไมล์น้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Mirage นะคะเป็นขนาดเครื่องยนต์ 1.2 นะคะเป็นตัว GLX ให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของคันนี้เป็นปี 2022 นะคะเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ใครที่กำลังหารถไซส์เก๋งเล็กๆอยู่นะคะนี้คือน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตัวถังคันนี้จะเป็นสีเทาควันบุหรี่นะคะ ลูกค้าเป็นสีที่ดูแล้วสบายตา clean เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้นะคะ ยางปีใหม่นะคะ เป็นยางของ Bridgestone นะคะถัดมาในส่วนของด้านบนค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยมีกันสาดมาให้กันถึง 4 ด้านเลยนะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ไฟท้ายค่ะลูกค้า ไฟท้ายค่อนข้างสวยเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะตัดด้วยกรอบสีดำนะคะ เพิ่มลูกเล่นนะคะ ด้านหลังค่อนข้าง ดูแบบว่าน่ารักน่าค้นหามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านหลังบ้างดีกว่านะคะฝาน็อตทั้งหลังนะคะ ลูกค้าไม่มีขยับเลยนะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางนะคะ เหมาะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นบรรทุก ของนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าไปกันได้แบบจุๆเลยนะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ อุปกรณ์คันนี้นะคะที่ให้มานะคะ ด้านหลังเนี่ย เปิดขึ้นมานะ ลูกค้าสามารถวางของได้อีกนะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์คันนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยฉุกเฉินให้แขนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะสามารถพับแยกได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยนะคะคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ เป็นรถกึ่งอเนกประสงค์เลยนะคะสำหรับมิราจคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจำพาไปชมในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะคะว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะสำหรับตัว GLX ตัวนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 3,460 กิโลเมตรนะคะลูกค้าถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะคะพวงมาลัยมาในแบบว่า multifunction นะคะลูกค้าสามารถควบคุมในส่วนของเครื่องเสียง แล้วก็การรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะมีระบบการลื่นไถลมาให้นะคะเวลาฝนตกนะคะลูกค้าในส่วนของคอนโซลกลางค่ะลูกค้าสามารถปรับโหมดได้ด้วยนะคะกลางวันแล้วก็กลางคืนนะในส่วนของคันนี้นะคะลูกค้าเป็นหน้าจอแบบ touch screen ให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีฟังก์ชันให้เล่นมากมายเลยนะคะแอร์เป็นแบบ manual ค่ะแล้วก็ตัวนี้มีระบบ auto off มาให้นะคะแล้วก็สามารถเสียบสายชาร์จได้จากด้านล่างตรงนี้นะคะสามารถวางโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วมาให้กันถึง2จุดเลยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของด้านคนขับนะคะไม่รู้ว่าจะวางแขนไว้ตรงไหนลูกค้านี่เลยสามารถดึงที่พักแขนลงมาได้นะคะลูกค้าก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะคะแล้วก็ถัดไปในส่วนของด้านหลังค่ะลูกค้าด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะถึงจะเป็นรถ5ประตูไซส์เล็กนะคะแต่ว่าด้านหลังของเขานะคะจุคนได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะลูกค้าค่อนข้างที่จะครบจบในคันเดียวเลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะลูกค้าสำหรับรถทุกคันนะคะทางบอยรถบ้านของเรานะคะรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจะต่อคัสซีหัดก่อเร่งใหม่แน่นอนนะคะในส่วนของห้องเครื่องมิราจคันนี้นะคะลูกค้าน็อตทั้งสองด้านนะคะไม่มีขยับเลยแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะห้องเครื่องรอยสีเม็ดอาร์คเนี่ยยังอยู่ครบแล้วก็ยังเห็นได้ชัดเลยนะคะวันที่ลูกค้ารับรถเราก็จะเคลือบสีขัดสีให้ใหม่นะคะเช็คถ่ายระบบของเหลวให้รอบคันเลยนะคะตัวสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะในส่วนของราคานะคะราคาเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าเริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะแต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะลูกค้าในส่วนของเรื่องดอกเบี้ยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าอยากจะผ่อนสบายๆนะคะ4 ปีนะคะดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.59 นะคะหรืออยากจะผ่อนยาวๆนะคะลูกค้าแต่อยากได้ดอกเบี้ยถูกก็เอาไปเลยนะคะลูกค้าดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.99 ค่ะก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีเลยนะคะของเรามีทั้งหมด4สาขานะคะจะมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะหรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่หน้าร้านนะคะของเรามีช่องทางออนไลน์นะคะมีทั้งหมด5เพจนะคะจะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะลูกค้าก็สามารถติดต่อช่องทางออนไลน์ของเรามาก่อนได้เลยนะคะหรือถ้าลูกค้านะคะอยากจะดูรถสวยๆนะคะรถเข้าใหม่นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ได้เลยนะคะฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางบอยรถบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำแล้วก็เจ้า Mitsubishi Mirage นะคะเครื่องยนต์ 1.2 ตัว GLX นะคะปี 2022 นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ